กองทัพภาคที่สองออกมาแถลงสถานการณ์ประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ยืนยันว่ามีการเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาในบางพื้นที่ ที่เดือดสุดๆ คือเหตุการณ์เมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม ที่บริเวณเนิน สามห้าศูนย์ อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ทหารไทยตรวจพบทหารกัมพูชา สองสาม นาย แอบเข้ามาซุ่มในพื้นที่ของไทย เมื่อทหารไทยทำการยิงเพื่อป้องกันอธิปไตย ทหารกัมพูชาได้วิ่งหนีไป แต่สิ่งที่พบในพื้นที่คือ ทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สองหนึ่ง ลูก คุณผู้ชมครับ นี่คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน และยังเป็นการละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาอย่างต่อเนื่อง บอกเลยว่างานนี้ทหารไทยต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และพร้อมปกป้องอธิปไตยของเราเต็มที่ นอกจากนี้การดูแลพี่น้องประชาชนก็ยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ยอดผู้อพยพเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คนแล้ว ทุกฝ่ายทั้งภาครัฐและเอกชน เร่งให้ความช่วยเหลือ ทั้งที่ศูนย์พักพิงในอุบลราชธานี และพื้นที่อื่นๆ พร้อมทั้งมีการดูแลความปลอดภัยของบ้านเรือนที่ถูกทิ้งไว้ ที่สำคัญคือ จิตอาสาพระราชทานยังคงทำงานอย่างหนัก ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ และกำลังใจให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ รวมถึงช่วยกันทำความสะอาด และฟื้นฟูพื้นที่ที่เสียหาย นี่คือภาพของคนไทยที่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวในยามวิกฤตครับ คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ชายแดนยังคงมีความเปราะบางสูง คุณคิดเห็นอย่างไรกับการกระทำของฝ่ายกัมพูชาในครั้งนี้บ้างครับ และคิดว่ารัฐบาลควรมีมาตรการตอบโต้อย่างไรต่อไป ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ